สวัสดีครับพบกับผมครับช่างเบียร์อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมานะครับมาทำความรู้จักกับเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะครับรุ่น สามศูนย์สี่ศูนย์ ตัวที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับของทางร้านนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องมือนะครับที่เหมาะกับช่างเลี่ยมพระเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถใส่แผ่นฟุตคูณฟุตได้เต็มที่เลยนะครับและสามารถแกะงานที่ละเอียดที่คมได้เพราะว่าตัวนี้นะครับผมนะครับอัปเกรดให้ลูกค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลอด power และตัวเลนส์นะครับเลนส์ของเรานะครับทางร้านเราจะใช้เลนส์ ยู เอส ให้เลยลูกค้าไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรทั้งนั้นนะครับก็สามารถที่จะ แกะนะครับลายหน้ากากคมๆได้นะครับตัดเส้นคมๆได้นะครับหัวเลเซอร์นะครับก็สามารถที่จะ ปรับระยะความคมของเส้นได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสเปคตัวนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ ครับสำหรับนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องนะครับเลเซอร์นะครับระบบ CO ทู นะครับรุ่น สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับกำลังขับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับตัวควบคุมระบบเมนบอร์ดจะเป็นตัวนะครับระบบ ลูด้า นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ เบื้องต้นนะครับขนาดของตัวเครื่องนะครับเรามาดูกันความยาวนะครับจากด้านซ้ายไปขวานะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับขนาดพื้นที่ความยาวจากนี้ไป เก้าสิบ เซนนะครับความลึกนะครับความลึกจะอยู่ที่ประมาณนะครับหกสิบห้าเซนติเมตร นะครับลึกมาจากนี้ หกสิบห้า เซนนะครับพื้นที่การทำงานนะครับด้านในนะครับเต็มที่ในการตัดชิ้นงานจะอยู่ที่ สามสิบคูณสี่สิบ เซนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการตัดแผ่นฟุตคูณฟุตนะครับจึงทำให้เรานะครับสามารถที่จะใส่แผ่นอะคริลิกฟุตคูณฟุตตัดได้เต็มที่พอดีนะครับมีระบบนะครับลิฟต์ไฟฟ้านะครับปรับขึ้นปรับลงได้นะครับด้วยระบบ กดสวิตช์ไฟฟ้าปรับขึ้นปรับลงได้นะครับตัวหัวนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับนะครับคลายเกลียวนะครับและปรับขึ้นปรับลงเพื่อปรับโฟกัสความคม นะครับของเครื่องได้นะครับความสูงของตัวเครื่องเรามาดูกันนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรความกว้างจากตรงนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ ความลึกอยู่ที่ หกสิบ นะครับก็สำหรับคนที่ต้องการนะครับในงานเลี่ยมพระเนี่ย เหมาะมากนะครับตัวนี้เพราะว่าสามารถใส่แผ่นฟุตคูณฟุตได้เต็มที่เลยนะครับตัวควบคุมระบบจะเป็นบอร์ดลูด้ารุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูรายละเอียดลึกๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูที่หัวเลเซอร์นะครับหัวเลเซอร์ของผมเนี่ยจะเป็นหัวอลูมิเนียมนะครับสามารถที่จะปรับนะครับความคมของระยะโฟกัสได้ที่หัวเลเซอร์ด้วยนะครับก็คือคลายเกลียวนะครับ คลายเกลียวให้พอหลวมแค่นี้นะครับและหัวเลเซอร์จะสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงเพื่อปรับ นะครับระยะโฟกัสได้นั่นเองนะครับ เครื่องเลเซอร์นะครับจะต้องมีการปรับระยะโฟกัสในการสั่งตัดสั่งแกะเพื่อหาความคมของเส้น และเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้ง นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับเป็นระบบลิฟต์มอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวรางนะครับจะเป็นระบบโซ่นะครับแกนกลางเป็นเกลียวนะครับตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้ในกรณีที่เราต้องการนะครับแกะสลักชิ้นงานที่หนานะครับเช่นกล่องนะครับหรือแก้วเยติเราก็สามารถที่จะปรับนะครับลิฟต์ลงได้นั่นเองนะครับ ส่วนระบบควบคุมนะครับ โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะครับเราจะใช้นะครับเป็นระบบเมนบอร์ดนะครับรุ่นนี้นะครับ Ruda นะครับโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีเป็น เอ ไอ นะครับหรือ Corridor นะครับในการออกแบบนะครับแล้วก็เซฟงานนะครับมาใน ซอฟต์แวร์ควบคุมก็คือระบบนะครับ อาร์ ดี Work นะครับก็สามารถที่จะสั่งตัดได้แล้วก็จะมีการนะครับสามารถที่จะสั่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเข้าไปที่เครื่องเซฟเข้าบอร์ดเพื่อทำการบันทึกและสั่งตัดได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อคอมได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะนะครับ ปรับนะครับให้หัวเลเซอร์วิ่งไปได้นะครับด้วยการปรับที่ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ ครับส่วนการควบคุมนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะบังคับนะครับได้ที่เมนบอร์ดเลยดูที่หัวเลเซอร์นะฮะสามารถวิ่งได้เลย นะครับ สามารถปรับค่าไฟค่า speed ได้นะครับที่ตัวบอร์ดด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็เราจะมาอธิบายกันเป็นจุดเป็นจุดเลยเลยนะครับอ่านี่ประมาณนี้นะครับ นี่สามารถที่จะทำงานอย่างนี้ได้เดี๋ยววิธีการสั่งตัดก็จะเป็นคลิปต่อไปก็ให้กดฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคหลอดกันนะครับและตัว power กันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับระบบภายในของนะครับตัวควบคุมบอร์ด Ruda นะครับก็จะมีตัวเมนบอร์ดนะครับรุ่น อาร์ ดี ซี นะครับ หกสี่สี่ห้า เอส นะครับตัวนี้จะเป็นบอร์ดตัวใหม่นะครับที่ของทางร้านมีนะครับตัว power ก็จะเป็นตัว ห้าสิบ วัตต์เต็มนะครับจะมีตัว switching นะครับเพื่อเลี้ยงบอร์ดนะครับแล้วก็จะมีตัว step motor เพื่อควบคุมมอเตอร์ให้วิ่งได้ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่คือระบบภายในของเรานะครับ มาดูที่หลอดนะครับส่วนตัวหลอดนะครับจะเป็นสเปคนะครับความยาวนะครับอยู่ที่แปดร้อยมิลลิเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดเลเซอร์ที่นะครับทนความร้อนนะครับมีแกนนะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับตัวด้านในเนี่ยนะครับแกนของท่อระบายน้ำนะครับจะใหญ่เพื่อให้เกิดการระบายความร้อนได้ดีนะครับและเราจะแถมตัวนี้นะครับสวิตช์ ตัว limit เซนเซอร์น้ำนะครับเซนเซอร์น้ำให้ จะตัวนี้จะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้หลอดเสียในกรณีที่เวลาเราสั่งงานหรือสั่งทำงานไปแล้วเนี่ยปั๊มน้ำเกิดพังนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวน้ำไม่ไหลนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ตัดการทำงานของน้ำนะครับอของหลอดเลเซอร์ไม่ให้มันทำงานนะครับจะทำให้หลอดเลเซอร์เรานะครับไม่ร้อนทำให้หลอดเลเซอร์พังได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดสเปคหลอดครับผมส่วนตัวนี้นะครับด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อนะครับพัดลมดูดอากาศนะครับมีอยู่ในตัวเลยนะครับก็จะมีตัวท่อเสริมขึ้นมาเพื่อให้ระบายกลิ่นระบายควันออกไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เสียบปั๊มลมนะครับปั๊มลมเนี่ยมีหน้าที่เพื่อเป่านะฮะไม่ให้ไฟลุกชิ้นงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่หัวเลเซอร์กันอ่ะเราไปดูกันครับ ตัวหลอตัวหัวเลเซอร์นะครับก็จะเป็นตัวนะครับมีเกลียวนะครับสามารถที่จะคลายเกลียวได้นะครับอย่างนี้นะครับ พอคลายเกลียวแล้วเราสามารถที่จะปรับระยะโฟกัสนะครับเครื่องเลเซอร์ที่ดีนะครับจะต้องหัวเลเซอร์หรือไม่ลิฟต์นะครับจะต้องปรับขึ้นปรับลงได้เพื่อนะครับหาความคมของเส้นของเลนส์แต่ละระยะแต่ละรุ่นรุ่นนั้นได้นะครับเพื่อให้เกิดความคมที่สุดนะครับของเลนส์นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะมีท่อลมนะครับตรงสีดำนี่จะเป็นตัวท่อเป่าลมนะฮะตรงนี้นะครับตัวด้านในนะครับตรงนี้ นะครับเป่าเพื่อนะครับเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไฟลุกชิ้นงานนั่นเองเช่นเวลาเราตัดอะคริลิกโดยที่เราไม่ลอกกระดาษไฟมันจะเกิดอาการลุกนะครับตัวหัวเลเซอร์ตัวนี้ก็คือออกแบบมาเพื่อให้มีท่อลมนะครับเป่าลมออกมาจากปากกระบอกเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกไหม้ชิ้นงานนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของหัวเลเซอร์ตัวใหม่นะครับ ครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะครับรุ่นสามศูนย์สี่ศูนย์กำลังขับห้าสิบวัตต์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook นะครับธนศักดิ์พันสมุทรนะครับผมช่างเบียร์เองนะครับยินดีดูแลนะครับ รับจำหน่ายซ่อมนะครับมีบริการหลังการขายนะครับราคานะครับพร้อมสอนนะครับมีการสอนสำหรับงานเลี่ยมพระช่างเลี่ยมพระท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องเลเซอร์เนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับหรือที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก เก้านะครับโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงมีอะไรมาใหม่ๆจะนำเสนอก็เดี๋ยวกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ